บุคคลท่ามือเปล่า ท่าเลิกนั่งคุกเข่าวันทยหัตถ์ คำบอกเป็นคำบอกเป็นคำคำใช้คำบอกเลิกนั่งคุกเข่าทำหรือจะสั่งแบบรวดเร็วว่าเลิกอึ๊บการปฏิบัติจังหวะที่หนึ่งลุกขึ้นมาโดยให้เท้าซ้ายอยู่ด้านหลังขาซ้ายเหยียดตึงมือขวายังคงอยู่ในท่าวันทยหัตถ์จังหวะที่สองนำส้นเท้าซ้ายมาชิดส้นเท้าขวาในลักษณะการอัดส้นเท้ามือขวายังคงอยู่ในท่าวันทยหัตถ์จังหวะที่สามยังคงปฏิบัติในจังหวะที่สอง เลิกนั่งคุกเข่า
จังหวะอึ้ง จังหวะอัง จังหวะซ้ำ เลิกอึ๊บ อึ๊บ ยกอกอึ๊บ